สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากมาย วัดห้วยปลากั้งก็เป็นอีกแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนนิยมมาเที่ยวชม และกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ได้แก่พระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งขึ้นรูปด้วยโครงเหล็ก ปั้นปูนโปร่งใน ความสูง หกสิบเก้า เมตร ตั้งอยู่บนยอดเนินเด่นสง่า สามารถมองเห็นได้แต่ไกล ภายในประดับตกแต่งด้วยประติมากรรม ทั้งแบบลอยตัวและกึ่งลอยตัว ล้วนวิจิตรสวยงามมาก ใช้ลิฟต์โดยสารขึ้นไปชมความงามของประติมากรรมและทัศนียภาพโดยรอบ
เรียกว่ารูปฌานและอรูปฌาน ฌานทั้งหมดนี้นั้น เป็นฌานที่เรียกว่าฌานโลกี ฌานโลกีผู้ที่บำเพ็ญฌานเหล่านี้ได้แล้ว ก็จะไปเกิดในชั้นพรหมโลก เลยชั้นสวรรค์ไป ก็ไปเกิดในชั้นพรหมโลก จาก พรหมธรรมดา จนกระทั่งถึงมหาพรหม อย่างนี้คือผู้บำเพ็ญฌาน ฌานเหล่านี้นั้น ไม่ใช่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดได้ง่ายๆ ผู้ที่บำเพ็ญฌานที่เป็นรูปฌานและอรูปฌานนั้น ต้องใช้เวลา อันยาวนาน บางทีหมดชีวิตก็ไม่ได้ บางทีพวกฤาษีไปอยู่ในป่าคนเดียวบำเพ็ญฌาน ก็ยังไม่ค่อยจะสำเร็จถึงขั้นนี้ ฌานพวกนี้ถ้าทำสำเร็จขึ้นมาแล้ว สามารถแสดงฤทธิ์ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ มองดูจิตใจของคนได้ ระลึกชาติหนหลังได้ อย่างนี้ ถือว่าได้สำเร็จฌาน แต่ฌานเหล่านี้นั้น ไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสได้ กิเลสก็ยังอยู่ เพราะว่า ไม่ใช่วิปัสสนา เป็นแต่เพียงสมถกรรมฐาน สมถะนั้น ถ้าเราบำเพ็ญฌาน ไปสม่ำโดยสม่ำเสมอ อานิสงส์แห่งฌาน ก็ทำให้ไปบังเกิดเพียงแค่ชั้นพรหม ชั้นพรหมนั้นอายุยาวนานกว่าชั้นสวรรค์ ถึงยี่สิบเท่า เมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ลืม มีความสบายจนลืม แต่ที่สุดถึงที่สุดก็ต้องกลับมาในมนุษยโลกอีก นั่นคือเรียกว่ายังเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่ไม่ต้องการที่จะเวียนว่ายตายเกิดอีก หมายความว่าเมื่อบำเพ็ญฌานได้แล้ว เขาก็ยกอรูปฌานออกเสีย
วัดห้วยปลากั้ง
เอาแค่
ยามค่ำคืน
รูปฌานสี่ คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เอาแค่ฌานสี่นี้
สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่ง คือ พบโชคธรรมเจดีย์ สร้างขึ้นตามนิมิตของพระอาจารย์พบโชคติดสะวังโส เป็นเจดีย์ทรงสิบสองเหลี่ยม เก้าชั้น แบบชั้นลด แต่ละมุมชั้น แต่ละมุมชั้น ตกแต่งด้วยมังกรจำนวน หนึ่งร้อยแปด ตัว ยอดเจดีย์ทรงระฆังคว่ำปกฉัตร มีเจดีย์เล็กล้อมรอบอีก สิบสอง องค์ ภายในเจดีย์ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆ รวม สิบสอง ปาง ทุกองค์แกะสลักด้วยไม้ องค์ที่ใหญ่ที่สุดซึ่งถือเป็นองค์ประธานในพบโชคธรรมเจดีย์ คือ พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์รูปมีความกว้าง เจ็ด เมตร สูง เจ็ด เมตร แกะสลักด้วยไม้จันหอมจากสามประเทศ คือ จีน เมียนมา และอินเดีย เป็นปางประธานพรอยู่ชั้นล่างสุด นอกจากนี้ยังมีพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ประชาชนทั่วไปศรัทธาเลื่อมใสมาช้านาน คือหลวง คือหลวงพ่อโสธรอยู่ชั้นสี่ และสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือสมเด็จวัดระฆังอยู่ชั้นหก หลวงพ่อมุจลินและพระสังกัจจาย
เอาฌานสี่นี้มาเป็นกำลังหันหน้าเข้าสู่วิปัสสนา เมื่อหันหน้าเข้าสู่วิปัสสนา ก็จะไปพบไตรลักษณ์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัส ไตรลักษณ์นั้นมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาอย่างเดียวเท่านั้น ศาสนาอื่นไม่มี เพราะฉะนั้นในศาสนาทุกศาสนาจึงไม่มีวิปัสสนา มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา เพราะทุกคนนั้นปรารถนาแค่เพียงสวรรค์ ปรารถนาแค่เพียงความสุขในเมืองมนุษย์ แต่ว่าการที่สำเร็จฌานเหล่านั้น บางทีก็เกิดความเสื่อม เมื่อเกิดความเสื่อมแล้วก็ไปทำความชั่ว สามารถไปตกนรกได้ สามารถไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ เพราะว่ายังไม่ใช่นิยตบุคคล เป็นอนิยตบุคคล ดังนั้น การเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าการแปรเปลี่ยน ย่อมมีแก่ผู้บำเพ็ญฌาน แต่ว่าถ้าผู้ใด หันเข้ามาสู่วิปัสสนานั้น วิปัสสนา เป็นทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำคนให้พ้นทุกข์ คือพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้ ดังนั้นในวิปัสสนาพระพุทธองค์จึงทรงตรัส ให้เกิดเป็นไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์นั้นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือความเป็นทุกข์ อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน
ขึ้นชั้นสอง
อย่างนี้ทั้งสามประการนี้ถ้าพิจารณาได้ ก็ถือว่าเราได้เริ่มวิปัสสนาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่าสเพสังขาราอนิจจาติ สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ยดาปัญญายปัสสติ เมื่อใดผู้บุคคลผู้ใดทำให้เกิดปรากฏขึ้นแล้ว อัฏฐนิบินติดุขเข จากนั้นผู้นั้นจะเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยา นี่คือหนทางไปสู่พระนิพพาน สเพสังขาราอนิจจาติ สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ยดาปัญญายปัสสติ เมื่อใดผู้ใดทำให้ปรากฏ อัฏฐนิบินติดุขเข เมื่อนั้นบุคคลผู้นั้นจะเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยา นี่คือหนทางพระนิพพาน สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ยดาปัญญายปัสสติ บุคคลผู้ใดทำให้ปรากฏขึ้นแล้ว อัฏฐนิบินติดุขเข บุคคลผู้นั้นย่อมจะบังเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยา นี่คือหนทางพระนิพพาน พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสยืนยันเช่นนี้ ต้องการที่จะให้พุทธบริษัทพ้นไปจากทุกข์เสีย ไม่ต้องมาพากันเวียนว่ายตายเกิดลำบากลำบนกันอยู่ในเมืองมนุษย์นี่ เพราะฉะนั้น ท่านจึงได้ยกวิปัสสนาขึ้น เพื่อให้พากันพิจารณา การพิจารณาทุกข์ การพิจารณาความไม่เที่ยง การพิจารณาถึงความไม่ใช่ตัวตนนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องใช้ฌาน เราจะ พิจารณาโดยที่ไม่มีฌานนั้น ย่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตาม ก็ต้องบำเพ็ญฌานอยู่ดี แต่ไม่จำเป็นต้องไปบำเพ็ญถึงอรูปฌาน
ชั้นสี่
บำเพ็ญแต่เฉพาะรูปฌานเท่านั้นก็พอแล้ว แล้วก็เปลี่ยน มาพิจารณา การพิจารณานั้น ท่านให้ พิจารณาเปรียบเหมือนกันกับผู้ที่ เดินเรือใบ เมื่อเวลาเดินเรือใบไปในกลางทะเล เมื่อเวลาลมจัดต้องลดใบ
ชั้นที่ห้า
เมื่อเวลาลมพอดีก็กางใบ แล้วเรือก็จะแล่นไปตามความประสงค์ หากว่ามีคลื่นก็ทอดสมออย่างนี้เป็นต้น ฉันใดก็ฉันนั้นบุคคลผู้ที่จะ บำเพ็ญวิปัสสนา ต้องพิจารณา แต่ว่าการพิจารณา ถึง ความไม่เที่ยง ความเกิดแก่เจ็บตายนั้น ไม่ใช่ว่าจะให้พิจารณาไปตลอด
ชั้นที่หก
ก็เหมือนกันกับเรือใบ ที่แล่นไปในทะเลนั้น ต้องไม่แล่นไปตลอดเมื่อเจอ ลมสลาตันหรือลมใหญ่ต้องลดใบทันที มิฉะนั้นเรือจะคว่ำ ถ้าหากว่าเมื่อเวลาจอดไม่ทอดสมอ ถูกคลื่นตีมาเรือก็คว่ำ เพราะฉะนั้น จะจึงเปรียบเหมือนกันกับผู้บำเพ็ญวิปัสสนา ผู้ที่จะบำเพ็ญวิปัสสนานั้น
ชั้นที่เจ็ด
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาแล้วและ กลับคืนมาหาความสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็ยกออกไปพิจารณาสักครู่หนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับคืนมาทำความสงบใหม่ ไม่ให้พิจารณาไปตลอดเวลานั่งสมาธิ เมื่อพิจารณาเช่น
ชั้นที่แปด
พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ร่างกายของคนเหล่านี้เกิดมาก็หนุ่มสาว เกิดมาแล้วทีนี้ก็แก่ไป เมื่อแก่ไปแล้วเนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยาน ในที่สุดก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บป่วยขึ้น นี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปล เปลี่ยนแปลง ต่อจากนั้นก็สิ้นลมหายใจ
ชั้นที่เก้า
ก็เรียกว่าตาย ก็เรียกว่า อนิจจังมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นมาแล้วก็ตายไป อย่างนี้คือการพิจารณาวิปัสสนา เมื่อพิจารณาอย่างนี้สักครู่หนึ่ง ก็วางเฉย คือหมายความถึงว่าเราจะต้องตั้งต้นร่างกายอันนี้ ไปตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็แก่ชรา แล้วก็มีโรคภัยเบียดเบียน แล้วก็ตายไป
เสนาสนะที่สำคัญอีกหลังหนึ่งคือพระอุโบสถ ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่สัญลักษณ์ว่า วัดต้องมีพระอุโบสถไว้ทำสังฆกรรมเท่านั้น แต่ได้ถ่ายทอดศิลปะชั้นยอด ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้เกิดความรักศรัทธาเลื่อมใส และหวงแหนในพระพุทธศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมไทย พระอุโบสถเน้นโทนสีขาวทั้งหลัง ตั้งแต่ พญานาคที่เชิงบันได ประติมากรรมหน้าบัน พระประธานหินหยกขาว ประติมากรรมขวาผนังแบบยกนูน ซึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ล้วนวิจิตรงดงามมาก การใช้โทนสีขาว จะให้ความรู้สึกความสุข สงบ สว่าง สดใส ศรัทธา เมตตา อ่อนโยน และความบริสุทธิ์
การพิจารณาอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา แต่ต้องพิจารณาเพียงชั่วระยะ เหมือนกันกับเรือ ในแล่นไปในมหาสมุทรเรือใบ เมื่อถึงเวลาลมแรงก็ลดใบลง ถึงเวลาอันสมควรก็ทอดสมอ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อพิจารณาอย่างนี้ แล้วก็มาพิจารณาถึงความทุกข์ ความเกิดนั้นก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ อย่างนี้ เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้ว เราก็ พิจารณาให้ยิ่งขึ้นไปว่า มันทุกข์อย่างไร เช่น เมื่อเวลาเจ็บป่วยขึ้นมานี่มันทุกข์แค่ไหน เมื่อเวลาไม่มีสิ่งที่เราต้องการมันเกิดความทุกข์แค่ไหน เมื่อเราต้องการสิ่งใดไม่สมความปรารถนามันทุกข์แค่ไหน ในเมื่อเวลาที่คนรักคนชอบของเราต้องตายไปเราทุกข์แค่ไหน อย่างนี้เขาเรียกว่าทุกขัง คือความเป็นทุกข์ ย่อมจะต้องเกิดขึ้น